โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น อาทิตย์นี้เราไม่ได้ลงคลิปนะ เพราะว่าเรานะคะยุ่งอยู่นะ เพราะว่าต้องพายายไปผ่าตัดตาใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ จำคุณยายแกนนี่ได้ไหมคะ คุณยายสวัสดีค่ะ <laughs> ก็อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ยุ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณยายนะคะไม่สบาย <coughs> มีปัญหาเรื่องสายตานะคะ ก็เลยแม่พึ่งก็เลยยุ่งนะ เพราะว่าต้องพาคุณยายไปผ่าตัดตา สวัสดีค่ะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาหยอดตาคุณยายนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ
ใช่
คือหนูไปหยิบตะกร้ามาลูก <coughs> อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเล่านิดนึง สวัสดีค่ะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใครได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงดังกันไหมชัดไหม ถ้าดังนะคะ ก็กด1มานะคะ เดี๋ยวพี่เอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้ลูก เดี๋ยวแม่จะสอนหนูวิธีการทำความสะอาดตาให้คุณยายนะ โอเค เดี๋ยวเล่านิดนึงนะคะทุกคนก็คือคุณยายแกนนี่นะ ถ้าจำได้นะคะ เคยออกคลิปกับเราหลายครั้งเหมือนกันนะ ก็คุณยายอายุมากแล้วเนาะ ก็เป็นโรคสายตาของคนแก่นะพี่บีใช่ไหม ก็คือเราจะมาเล่านิดนึง คือคุณยายเนี่ยมีอาการตาฝ้าฟาง ตามภาษาคนแก่ที่มีอายุมากแล้วเนาะ คุณยายก็นึกว่าเป็นฝ้าฟางธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วทีนี้คุณยายเป็นงูสวัสด์ซี่นี้นะ ข้างนี้หมดเลยนะ แล้วคุณยายก็ยิ่งทำให้ตาฝ้าฟางกันไปใหญ่ ก็เลยไปหาหมอน้องบรี แล้วพอไปถึงคุณหมอบอกว่าตายแล้ว พอเช็คนะคะ ก็คือเขาบอกว่าจอประสาทตานะคะ ของคุณยายเสียนะ ต้องผ่าตัดด่วน ก็ถ้าเกิดไม่ผ่าอาจจะตาบอดได้ คุณยายก็เลยต้องไปผ่าตัด
ใช่
ตานะคะ อันนี้แจ้งนิดนึงสำหรับคนที่แบบว่ามีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะ แล้วถ้าเกิดผู้สูงอายุท่านนั้น ตาฝ้าฟางต้องรีบไปหาหมอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจริงๆถ้าเกิดรู้ไวกว่านี้จะแค่เลเซอร์นิดหน่อยไม่ต้องผ่าตัด จะไม่เจ็บแบบคุณยายนะคะ ทีนี้คุณยายไปผ่ามาแล้วนะคะ ก็วิธีการรักษาคุณยายนี่สังเกตมีอุปกรณ์ครบครันใช่ไหมพี่บี
ใช่ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ที่นั่งนะคะ คือคุณหมอบอกว่าคุณยายจะต้องนอนคว่ำหน้า ทำอะไรก็ตามแต่ต้องคว่ำหน้าวันละ 16 ชั่วโมงบรี
โอ้
ใช่พี่บีนั่งให้ดูนั่งให้เพื่อนๆดู
ต้องเอาขาแบบนี้
ใช่นี่แม่เพิ่งต้องซื้ออุปกรณ์มาเลยนะ แล้วก็คว่ำหน้า ต้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน วันละไม่ต่ำกว่า16ชั่วโมงนะ เป็นเวลา1เดือนนะคะทุกคน นี่แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาทำความสะอาดแล้วก็หยอดยาให้คุณยายแล้วอันนี้เป็นที่นั่งเหมือนกันเนาะเนี่ยบี ก็คือเอาหน้าลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็นอนคว่ำคุณยายต้องนอนคว่ำอย่างนี้นะคะ1เดือนเลย
ใช่ อืม
คุณยาย <laughs> ขยับขึ้นมานิดนึงได้ละเดี๋ยวทำความสะอาด
หนูทำได้นิดนึงเออ
ตา เบื่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำแค่นิดเดียวก็เบื่อแล้วแล้วคิดดูว่าคุณยายต้องทำ16ชั่วโมงพี่บี
ทุกวัน
1เดือน
ใช
ใช่่ช่วงนี้เราก็เลยไม่ได้มาลงคลิปกันนะคะเพราะว่า ต้องดูแลคุณยายโอเคมาเดี๋ยวแม่จะสอนบรีทำความสะอาด ตาให้คุณยายนะคะเดี๋ยวยายนอนแบบนี้เหรอหรือว่าไง แบบนี้ได้ไหมโอเค อ่ะมา เดี๋ยวแม่บอกหนูทำอ่ะแกะนี่ออกลูก เอาหนูไปล้างมือก่อน อ่ะก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะคะทุกคนเอ้ยอ่ะก่อนที่เราจะหยอดตาให้คุณยายนะคะต้องไปล้างมือก่อนนะพี่บีไปล้างมือเดี๋ยวมานะคะทุกคน คุณยายสวัสดีแฟนคลับหน่อย <laughs> โอเค ยังไงอวยพรให้คุณยายหายไวๆนะทุกคนคือจอประสาทตาเสียเนี่ยเป็นโรคคนแก่ที่เกิดขึ้นได้กับ ผู้สูงวัยนะคะอายุตั้งแต่60ปีขึ้นไปนะคะ อาการก็คือเหมือนจะ เป็นมองเห็นเป็นเส้นคล้ายๆเส้นใยแมงมุมหรือเป็นจุดดำๆถ้าใครมีคุณตาคุณยายมีอาการแบบนั้นต้องรีบพาไปหาหมอนะคะทุกคนจะได้ไม่ต้องผ่าตัดเหมือนคุณยายเขาอาจจะยิงเลเซอร์นิดหน่อยก็หายนะ โอเคก็เดี๋ยวเราต้องพาคุณยายไปหาหมอไปตรวจอีกทีหนึ่งวันพรุ่งนี้ ไปตรวจดูอาการอีกรอบหนึ่งนะคะโอเค พี่บีเดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดมือก่อนลูก เดี๋ยวแม่พึ่งจะสอน Brianna นะคะ หยอดตาแล้วก็ทำความสะอาดให้คุณยายนะคะ อ่ะมาเลยลูกนี่ เราจะมีอุปกรณ์เยอะมากทุกคน อุปกรณ์หยอดตาอุปกรณ์ทำความสะอาดตานะคะโอเคมาเดี๋ยวแม่บอกหนูนั่งลงเลยลูก อ่ะเสร็จแล้วถอดตรงนี้ออกนะคะ ดึงออกเลยลูกอันนี้เป็นตัวป้องกัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ให้ฝุ่นหรือลมมากระทบกับแผลนะคะ โอเค ดึงออกเลยลูกอ่ะเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวแม่บอกหนูฉีกถุงนี้ออก <laughs> อ่ะ ดึงอันนี้ออกมา แล้วคว่ำแบบนี้ลง ใช่ ดึงออกมาเลยลูก เดี๋ยวเราจะสอนบรีนะคะ ดูแล คนที่ผ่าตัดตามาเขาต้องทำแบบนี้นะ เสร็จแล้ว หงายไปอย่างนี้ ดึงสีขาวออกลูก เดี๋ยวเราเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าต้องดูแลผู้ป่วยผ่าตัดตานะ ทีนี้เราก็บีบตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นน้ำเกลือหรืออะไรสักอย่าง น่าจะเป็นน้ำเกลือ แหละ
This is a saline.
ใช่ บีบลงไปตรงนี้เลยลูก ล้างมือก่อนนะคะ ทั่วๆเลย โอเค นี่แผลคุณยายดีขึ้นมากเลยนะ วันแรกๆนี่บวมตุ่ยเลยนะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วหนูหยิบมา1ก้อน แล้วก็บีบเอาน้ำออก นี่พยาบาล Brianna นะคะ บีบเอาน้ำออกเร็วลูก โอเค เสร็จปุ๊บ มา เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะคะ สำลีที่ชุบ อะไรนะ น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยนะคะ
Saline.
ก็ใช้ครั้งเดียวนะ รอบเดียวเบาๆนะ ปาดไปอย่างนี้นะลูก 1ครั้ง ฟึบ อย่างนี้เลย แล้วเราไม่ใช้ซ้ำ ไม่ต้องทำไปวนไปวนมานะ ทิ้ง รอบ2 บีบน้ำออก ทำตรงใต้ตานะลูก เดี๋ยว โอเค ทำใต้ตาเบาๆ ออกมาอย่างนี้เหมือนกัน เดี๋ยวดิ กลัวยายเจ็บ อย่างนี้ ฟึบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบ รอบสุดท้าย อันนี้คุณพยาบาลแนะนำมานะ รอบสุดท้ายคืออย่างนี้นะทุกคน หัวตาอย่างนี้นะคะ ปาดขึ้นไป ฟืด อย่างนี้ จริงๆวันนี้ดีมากเลย คุณยายไม่มีขี้ตา ไม่มีอะไรเลยนะ แผลดูดีมาก เนาะ อันนี้ลดมาก เดี๋ยว เรายังเหลืออีก2ก้อน เดี๋ยวเช็ดในบริเวณที่อาจจะเป็นแก้มหรือเป็นอะไรที่ยังไม่ได้เช็ดนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเช็ดเช็ดออกแบบนี้เบาๆ แล้วก็ทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่าเชื้อโรคมันจะได้ไม่ย้อนกลับเข้าไปที่ตานะคะ ปึ๊บ ตรงนี้เช็ดได้นะคะ คุณยายก็ห้ามล้างหน้า เป็นเวลาช่วงนี้แหละ ช่วงที่คว่ำหน้า1เดือน ทีนี้เขาบอกว่าถ้าแผลดี คือถ้าคว่ำหน้าประจำนะบรี อาจจะคว่ำหน้าแค่2อาทิตย์ อาจจะไม่ถึงเดือนใช่
Oh.
อยู่ที่ความสม่ำเสมอของคนไข้ว่าตั้งใจที่จะนอนคว่ำหน้าแค่ไหนนะ ถ้าตั้งใจก็อาจจะได้นอนคว่ำหน้าแค่2อาทิตย์ แต่ถ้าไม่ตั้งใจอาจจะเป็นเดือน อยู่ที่คุณยายด้วยนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไป หยอดยา อ่ะ มันจะมี เวลาบอกอย่างนี้นะคะ ก็คือเขาจะวงไว้เลยทุกคนว่า เวลาหยอดกี่โมงกี่โมงนะคะ ต้องหยอดตัวไหนตัวไหน อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองใช่ไหม 14 หาเลข 14 อันนี้ ตัวนี้ไม่มีไม่ต้องหยอด เท่ากับหยอดตัวนี้ โอเค เขย่าก่อนทุกครั้งนะคะ ใช่ เขย่านะคะ โอเค เสร็จปุ๊บ ถ่างตา <laughs> จริงๆ หนูจะหยดหรือจะถ่าง หนูหยดดีกว่า ง่ายกว่า อุ้ย คุณยายถ่างให้ดูเองเลย อ่ะ โอเค ฮะ ถ่างไง ถ่างตา <laughs> หยดอย่างนี้ หยดอย่างนี้ เห็นไหม ตาคุณยายยังแดงอยู่นะคะ ยังช้ำอยู่เลย แม่ อ่ะ ลืม อุ้ย คุณยายลืมตาได้แล้วอ่ะ อ่ะ หยดเลยลูก จึ้งหนึ่ง ถ่างตา อ่ะ โอเค เรียบร้อย คุณยายหลับตา เดี๋ยวเราเอาสำลีเช็ด เช็ดที่มันแบบ อะไรนะ ล้นออกมา นี่ค่ะ พยาบาลน้อง Brianna เช็ดซับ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 นิดนึง เก่งมากเลย โอเค สู้ๆนะคะ คุณยาย <laughs> น้องขวัญบอก โอเคค่ะ ซับ ซับตรงตา เบาๆลูก เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ ซับเฉยๆ โอเค ทีนี้ตัวนั้นอยู่ไหน ตัวที่ปิดตา ตรงนู้นไปเอามาปิดตาคุณยายลูก
อีกหน่อย
เอาเช็ดอีกหน่อย เช็ดอีกหน่อย อ๋อ ยังมีอยู่
ต้อง น้ำมันออกมา
ตาคุณยายน่ากลัวมาก <laughs> คุณยายเพิ่งผ่าตัดมาค่ะทุกคน คุณยายเป็นจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ตามวัยนะ ตามวัย ทีนี้ ถูกต้องค่ะ ปิดลงไปลูก แล้วก็ เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เอาขยะไปทิ้งนะลูกนะ เอานี้ใส่ถุงไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะให้คุณยายนะคะ นอนแป๊บหนึ่ง แล้วนอนหงายก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยนอนคว่ำ ให้ทุกคนได้ดูกันว่านอนยังไงนะคะ โอเค เก็บของเอาไปทิ้งให้หมดนะลูก ใส่ตะกร้าไว้ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้คุณยายแกนนี่ด้วยนะคะ
นี่หนู
นี่คุณยายจะนอนให้ดูนะ นี่เราหมอนต้องเป็นหมอนพิเศษที่เราซื้อมาด้วยนะทุกคน เพราะมันจะมีรูไม่งั้นหายใจไม่ออก เนี่ย แล้วเตียงนี้เป็นเตียงสปาที่เขา ใช้นวดกันนั่นแหละ เพราะว่าจะได้หายใจได้ง่ายนะคะ นี่วิธีการ ต้องนอนแบบนี้ทั้งวันอย่างน้อย 16 ชั่วโมงทุกคน
เราน่าจะเอา iPad วางไว้ข้างล่างให้ยายด่
ใช จูริงๆได้แหละ แต่ว่าคุณยายถ้าเกิดนอนเมื่อย คุณยายก็มาตรงนี้ไงบี พี่บีสาธิตหน่อยไอโฟนอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
ว่าคุณยายทำไง
นี่ค่ะ
ถ้าเราแบบนั่งแล้วเรา เอ้ย เรานอนแล้วเราเบื่อใช่ไหม เราก็นั่ง อย่าลืมนะคะทุกคน ใครมีคุณตาคุณยาย สายตาฝ้าฟางต้องรีบไปหาหมอนะ นี่เห็นไหมคุณยายก็นั่งดู คุณยาย อันนี้คุณยายอะไรนะบรี ยายเฉย
ยายช่วย
ยายเฉย ยายเฉยนอนเป็นเพื่อนคุณยายแกรนนี่
นี่ค่ะ อุ้ย อุ้ย
เวลาคุณยายเบื่อๆจากการนอนก็มานั่งตรงนี้ใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บ้านคลองนะคะ พายายมาพักผ่อนที่นี่นะ โอเค อันนี้ก็มาอัปเดตกันนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ นี่ยายนั่งให้ดูเนี่ย ยายนั่งให้ดู นี่ อุปกรณ์ครบครันมาก นี่ ยายนั่งให้ดูเลยเห็นไหม นี่นะคะ ก็ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยใช่ไหมบร
ใช่
ี
ค่ะ
นวดหน่อย นวดหลังหน่อย โอเค
จริงๆอันนี้มันเป็น
ที่นวด
ที่นวดแล้วก็เตีย่งด้วยค่ะ
ใช ใช่ไหม
เป็นที่นวด
ใช่ นี่นะคะ นวดให้คุณยาย นวดหลัง บางทีแบบตรงคอเนี่ยแม่ว่า ก้มมากๆอะปวด เราต้องนวดไว้ นี่ เป็นหลานที่ดีนะเนี่ย <laughs> สู้ๆนะ อยากได้สมบัติ <laughs> ยายบอกอยากได้สมบัติ
อยากได้ก็มานวด
ใครอยากได้มาด้วย <laughs> ยายหัวเราะ โอเค ก็ไม่มีอะไรนะคะ เราก็มาส่งข่าวกันนิดนึงนะ ว่าทำไมเราหายไปเนาะ อาทิตย์นี้ไม่ได้ลงคลิปเลย
ใช่
เพราะว่าเรายุ่งนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงว่างแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามช่อง
เรียนจะกลับค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายคุณยาย บ๊ายบาย อวยพรให้คุณยายหายไวๆนะคะ